กลับมาคืนบอกว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นาย น้ำแข็งไม่มีหรอก เอาแล้วเอ็งไปซื้อที่ไหนผม
เดี๋ยวว่า นี่เดี๋ยวก่อนนี่คุยใหม่ดิ เรามาฟังเรื่องขำๆจากอาจารย์ชายครับ เป็นเรื่องจริงไหม
เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริง
มันเป็นยังไงครับ
เอาก็เป็นอสสมัยแต่ก่อน จบ
อ๋อ
ก็เป็นอสสมัยแต่ก่อนจบป.4 ใช่ไหมล่ะ
อ่า
แล้วก็สมัครเป็นอส ที่อำเภอ
ครับ ครับ
แล้วนายอำเภอ เขาก็ใช้ให้อสไปซื้อน้ำแข็ง
อ๋อ ซื้อน้ำแข็ง
ก็คงจะรู้จักกันดีเนาะสมัยแต่ก่อนมันจะเป็นน้ำแข็งถุงเล็กๆที่เขาเขียนว่าน้ำแข็งอนามัย แล้วก็ใช้อสเปื่อยไปซื้อน้ำแข็งอนามัยให้หน่อย
อ่า
อสเปื่อยจับมอไซค์ไป จับมอไซค์ไปซื้อที่อนามัยเลย หมอบอกว่ามาทำไมมาซื้อน้ำแข็ง หมอบอกว่าน้ำไอ้ ที่นี่ไม่มีน้ำแข็งดอกแต่เปื่อยขี่มอไซค์กลับมาคืนมารายงานบอกว่า น้ำแข็งอนามัยไม่มีดอก นายอำเภอก็เลยถามว่า เอ็งไปซื้อที่ไหนไปซื้อที่อนามัย
อ่า
ไปซื้อที่อนามัย เอาจริงๆก็น้ำแข็งอนามัยเนาะ
ทุกวันนี้ก็ยังมีเลยเนาะ
มีเอ้ยมีไหมมีไหม
มี
มีใช่ไหม
น้ำแข็งหลอดนะไอ้ยน้ำแข็งสี่เหลี่ยมในเซเว่น
น้ำแข็งถุงเป็นถุงน่ะ
ครับ
สมัยก่อนมันถุงละ5 บาทแต่ทุกวันนี้ไม่รู้ถุงเท่าไหร่
เจ็ด
7 8ใช่ไหม มันก็ไม่แพงเท่าไหร่เด้แต่7 8
ไม่แพงนะไงล่ะ
เออ
7 8ได้15เนาะ
นายอำเภอคอยตะเปือยไปซื้อน้ำแข็งอนามัย
อืม
ไม่ได้น้ำแข็งจอย ไปซื้อน้ำแข็งที่อนามัย
มีเรื่องอะไรอีก เรื่องอะไรอีก เรื่องอะไรอีก
ใช่ผมเยอะ อะไรนะ
ฮะ
สูบเจ็ดป่ะ
เสื้อสูบเกียรติ
สูบที่เจ็ดละสูบที่เจ็ด
เอา รถมีเจ็ดสูบอ่ะ
คือสมัยผมขับรถล่อง
อ่า
สมัยผมขับรถล่องก็คือ มาถึงบริษัท
ครับ
แล้วก็เติมน้ำมัน แต่เท่าแก่เขาถามผมว่าเอ้ย ทำไมรถ เฮียมกินน้ำมันทวะอย่างนี้
อ่า
ผมบอกโอ้ผมก็หลงทางบ้างอะไรบ้างเฮียให้ผมเข้าไปเอาของกรุงเทพผมก็ไม่รู้ เขาว่ามึงลองยกหัวดูสิกูเช็คดูหน่อยสิมันรั่วตรงไหนหรือเปล่าว่างี้ <laughs> แต่วิลิตรา เองก็ซื้อเนาะก็ลื้อก็บ้านเราเท่าแก่มือแต่นะ <laughs> ลื้อเอากี่มือตุลื้อ อีก็เดินชเวลสนมบังนะ เดินชเวลมือแน่มือขนอมืออ่ะโชว์
ผสมไทยเลยวะ
เขาก็เดินแบบอ้อมรถแล้วเขาก็เดินดูตรงนั้นดูตรงนี้ก็ว่า
อืม
กูว่าแล้วรถกูว่าน้ำมันมันหมดเยอะแท้ โอ้นี่มันกินกระสูบเจ็ดนี่เองก็ว่า ไอ้สูบเจ็ดก็สูบปั๊มลมเนาะคนขับรถก็รู้กันดีแหละ
เออ
คนขับรถเนอะ ทุกวันนี้เท่าแก่เขารู้หมดแล้ว ว่ารถมันกินน้ำมันเพราะอะไร
อืม
อย่าไปหาทำเนอะ
ก็สูบเจ็ดเหรอ
เพราะสูบเจ็ด แล้วก็ระวังด้วยเวลามันเข้าปากแต่ละทีนะโอ้ยคุณเอ้ย ขี้ออกมานี่เหนียว
<laughs>
โอ้ไส้มาปนกอดใดน้องย้อยดูคุณเองมันจะโจลเหมือนตัวเกย โอ้มันจะจู้หมดอตูด ยายดัลตัวมัน พอแล้วมั้ง
นะ มีอะไรไหมให้ มีอะไร
พอแล้ว
ไอ้เรื่องอื่นเรื่องอื่นก็ได้
โอ้พอแล้วพอแล้ว
ไม่ใช่ ยังไม่ครบเลย
อ๋อยังไม่ครบ8 นาที
กาแฟวะ
ยังไม่ครบ8 นาที อุ้ยไม่ได้โอ้ยก็ให้ผมดีบ้างหวะ โอ้
อะไรนะเจ้าชายเรื่องอะไรกาแฟวะ
ไอเรื่องกาแฟนั่นต่างหากโอ้
ไหนพูดดูดิลืมแล้ว
ไม่ ไอ้นั่นมันเป็นโจรดิ โอ้ยเป็นโจรเป็นโจร
มันนานแล้วมันนานแล้ว
เราไม่ได้ นั่นแหละนานแล้วเราก็ไม่พูด
ไม่ได้หรอก
เป็นโจรเนี่ยเขาจะว่าเอ้าแกเคยเป็นโจรมาอีกก็ยากอีกแหละโอ้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ ทุกวันเนี่ยเป็นคนดีแล้วนอนฟังแต่พระสวดทุกวันอยู่
พระอะไร เป็นอะไรอยู่วัดนะเป็นโฆษกเหรอยังโตอยู่
โคซกไหน
ทำไมถึงได้เป็นอ่ะ
อีเกิดเป็นในหน้าก็เวียมเมียราเธอก็จะแต่จับไม่ใหญ่เป็นราตุจอย
เวลาพูดนี่ได้คิดไหมเวลาอยู่วัด
มันมาเองเลย
บอก
ใช่จับไม่ปุ๊บมันก็มาเองเลย มันจะพูดไปของมันเองอัตโนมัติ
เออ
อย่างไงอ้าวสวัสดีครับสวัสดีนะครับคนแก่ที่มาวัดแล้วก็มาชิงโชคในการสอยดาวนะครับ ติดไม้ติดมือด้วยกะละมังครับครบก็แถมสากครับผมเนี่ย
เออมันจะไหลไปเอง
ถ้าเราซอยได้กะละมังครับเราต้องสอยเอาอีกอย่างหนึ่งก็คือผงซักฟอก มันจะมาเองอัตโนมัติของมันเลย นี่ครับโอ้ดีใจด้วยกับคุณยายโอ้ สอยได้เตายายเอ้ยอย่าเพิ่งถอดใจเด้อยายได้เตาแล้วยายต้องเอาหม้อไปด้วย นี่แต่มีความสุขใหญ่ พูดอะไรให้ฟังเลยอย่าเพิ่งหัวเราะ
ไม่ใช่หัวเราะก็ชอบเลย
เอาจริงๆในซอยดาวนะเราต้องเซลเขาด้วย อย่างสมมติว่าครูเข้ามาใช่ไหม โอ้สวัสดีครับท่านอาจารย์โอ้อาจารย์วันนี้จะสอยเอาอะไรเนาะสอยดาวของเรามีรางวัลทุกอันนะครับมีทุกฉลากท่านจับมาบางทีได้หนมฮอนอย่าไปเถียงอย่าไปว่าเด้อ เพราะกรรมการเขาไม่ได้ตั้งใจให้ท่านจับได้หนมฮอนหรอก
น้ำบอล
โอ้20 บาทของท่านมีค่านะครับได้M100ไปขวดหนึ่งก็ยังดีตื่นเช้ามาให้ตากินนะครับอย่าให้กินก่อนกลางคืน เพราะตาจะแข็งได้ กี่แก ยาย ยายยาย ยายเขาก็บอกว่ายายให้ตาแข็งนี่แหละ
อยากให้ตาแข็งวะ
อยากให้ตาแข็งนี่แหละตาไม่เคยแข็งเลย
มาประทายกครับ จำวัดอันกรวด
อันนี้ช่วงโควิดมาเนี่ยไม่ค่อยได้จับไมค์ตั้งแต่ ลุงผม ไปเข้าไปอยู่ในสภานะผมไม่ค่อยได้จับไมค์เลยตั้ง6 ปี 7 ปีแล้วเนี่ย
โอ้ พี่ชายนี่คุย จนคนจะหลับอ่ะไม่ใช่ลิงหลับนะคนจะหลับ
เอา ถ้ามีงานสอยดาวนะโอ้ยอยู่กับวัดนะผมคุยคุยคุยจนเป็น 4-5 ชั่วโมงอะคุย4-5
คุยจนพระหลับ
ชั่วโมงนู่นแล้ว
โอ้
คุยอยู่งั้นแหละ
แบบนี้น่าไปบวชเป็นเจ้าอาวาสเนาะ
ไหนโอ้ยตอนสมัยผมบวชนี่
ใช่อ่ะ
สมัยดีนะ
ผม
มี
บวชนะแต่ผม ไม่ได้บวชเป็นพระ แต่บวชเป็นเณร ขึ้นเทศนี่เวลาขึ้นเทศนี่เขาจะบอกเลยเขาบอกว่าครูบาอาจารย์เก่งมาจากไหนนี่เราไม่ต้องเกรงใจ เราลงมาเราค่อยขออะไรขอขมาเนาะ แล้วโอ้ขึ้นเทศนี่เทศกับครูบาอาจารย์นี่ว่าไปเลย แต่ครูบาอาจารย์เขารับได้ก็รับเขารับไม่ได้เขาก็จะว่าเราเองอะไรแบบนี้นะโอ้ยคือ ด่าฮอเลยคือเลย ด่าแต่ครูบาอาจารย์สอน พอแต่จบหมูก็กราบไปดองจอบรวยเคนีย พอเอ็มรอยจุ่มเนีย พอเอ็มรอยกาแฟจุ่มเนียได้แดด แต่ตอนตีเนื้อได้จึงตบเนี่ยมันตีนจ่อย
อ๋อตานี่แกไล่ควายไปไหนนะ
ไล่ให้ลงมากินน้ำ
โอ เลี้ยงควายเยอะมากเลยตาเนี่ยนะ ตากับยาย
แกมีเงินไม่ใช่น้อยๆเด้เนี่ยแกลองแกขายทั้งหมดฝูงเนี่ยว่ามีเงินเป็น2-3 แสนเลยแหละ
วาย 2-3 แสนแล้ว
นั่นแหละ โอ้เย็นแล้ว พอเย็นแล้วแต้มมันเป็นยังไงแต้ม เพราะ
เย็นแล้วมันก็เย็นเลยเนาะ มันเคยร้อนบ่
ต้องไปตองไทยยังไงครับ
เย็นแล้วมันก็เย็นตัว
ไอ ไอเมื่อวานยังไม่หมดหรอมั้ง
อะไร
ตังซื้อเบียร์น่ะ
เออ พิซซ่า
มันจะโจรลงสุดเลย
โอ้ดาลำวิงเนอะซีบายด้วยงูตื้อด้วยแต่โจลกระน้องด้วยแต่ใจมาวิ่งแต่ในเป็นวนนะเฮ้ยซีบายเฮ้ยจ้ะ โอ้มุตะกี้สังเคาะลัง แบบรู้สึกเขา คนสังเคาะนะซิงแม่งเอง ฮะนี่เพราะลำวิ่งนะฮะ จ้าตอนนุ่ยนอเวมวิ่งนอโมดัลไปเตียจี้โมไซตูมุตะกับ
คลิปนี้จะตั้งชื่ออะไรดี ฮะ
ไม่รู้เลย
รู้แล้ว
ฟังท่านฟังอาจารย์ชาย
เพจ
เทศเรื่องอดีต
เหตุวินาปี
เอาเจ้าน้องใหม่ตอนไหนจะเอาไปนี่ เอาไปพรุ่งนี้ป่ะ ลงไหม ถึงบ้านแล้วครับ
ว่ามือรวน <laughs> รวนน้องทวี